ใส่เกียร์
แล้วกูก็ใส่เนี่ย
เอาถอดไปเลยไปสวัสดีครับวันนี้อยู่กับไอเทลนะครับผมวันนี้แล้วก็ไม่มีสาระเหมือนเดิมนะเราจะมาสอนแฟนขับรถคลัตช์ครั้งแรกนะครับผมดูซิว่าจะขับได้หรือเปล่านะครับผมอ่ะพร้อมยัง ไปถนนปะออกถนนเลยนะ ไป
ขี่ลงถนน
เริ่มจากดันไปก่อนเอาดัน ไป เอาสตาร์ท เอา เพิ่ง
ทำไง
เอาไปก็ใส่เกียร์ ใส่เกียร์ใส่เกียร์
แล้วกูก็ใส่เนี่ย
เอาถอนก่อนถอนกดแบงค์หน้าหมดแล้วงัดหน่อย
หมดแล้ว
งัด เอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้บอกให้ใส่เกียร์ กำคลัตช์ก่อน เฮ้ยหลบด้วย กำคลัตช์ก่อนกำคลัตช์ คลัตช์ คลัตช์ตรงนี้คลัตช์ตรงนี้เอา ไปใส่เกียร์ต่อไป
ทำไง
ใส่เกียร์กด เออ ปล่อยคลัตช์ ปล่อยคลัตช์เด้มันรถเด้มันรถเด้มันรถ มึงก็ปล่อยก็ปล่อยจริงๆนะ กระแทกเลย ปล่อยก็ค่อยปล่อยเอาถอนเกียร์มาโอ้โห
ชนถนนอ่ะ
เอา รถยังไงไม่ให้กิ้งอะครับ เอากำคลัตช์เอารถมาไอ้บอลก็หลบรถดิ กำคลัตช์ กำคลัตช์ใส่เกียร์ เอาค่อยๆปล่อยคลัตช์ คันเร่งมึงก็เร่งด้วยดิเบิ้ลเร่งด้วย
ก็มึงบอกให้กูปล่อยกูก็ปล่อยเนี่ย
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เร่งด้วยเร่งด้วยต้องเบิ้ลคันเร่งด้วยตอนออกอ่ะกูไม่ซื้อเจอพิโก้ให้นะเว้ย เอา กดใส่เกียร์ เบิ้ลด้วยเบิ้ลตอนออกอ่ะเอา ปล่อยคลัตช์ เบิ้ลดูดิเดี๋ยวได้ดับปล่อยคลัตช์ด้วย เฮ้ยไปเลยไปเลยไปเลยไปเกียร์สองงัด เบรกไม่มีเบรกหน้า ตอนจอดกำคลัตช์กำคลัตช์ตอนจอดเฮ้ยตบมือ
ไอเกียร์สองใส่ยังไงอะ
งัด
ฮะ
งัดวันนี้เอาเกียร์เดียว
ฮะ
นี่มึงชอบขี่ป่ะ มึงจะซื้อเสือเปล่าไม่เอาด้วย หวานล้อมอยากเหลือเกิน
เกียร์สอง เกียร์สองใส่ยังไง
งัด
งัดเกียร์สาม
งัด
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 งัดอย่างเดียว
งัด งัดกับกูไงมึงอะงัดไง
ถอนเกียร์ก็ตบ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 ลง โอเคนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ไม่มีสาระเหมือนเดิมนะครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ